เขาต้องล็อกตีนนี่แอม
อ๋อซอได้ปืนนี้เนาะ
นะครับมันจะมีช่องเนาะช่องน้ำเป็นช่องร่องนะ
เซโร่นี่เป็นตีล็อก อืม
ล็อกไว้เนาะ
โอเค
อันนี้คือการตกเนาะ
ไม่ได้เอาไปนั่ง
อ่า
แล้วสำหรับคำสั่งเนี่ยถ้าผมสั่งหยุดเนี่ย
หยุด
คือเขาหยุดพายนะฮะมันจะว่าหยุดเลยนะหยุดคือทุกคนจะหยุดพายนะฮะ
อ๋อ ยกพายไปเลย
ยกพายขึ้นหน่อยท่ามันจะงามเนาะ
อ๋อ
แล้วมือหนึ่งจับเชือกนี้
อืม
สังเกตนะไม้พายจะอยู่ในแขนนี่นะ
อืมเอากลับมีตลอดเวลา
เนาะ ใช่ถ้าสั่งหยุดที่อี้ครับเนาะจะสบายหน่อย
โอเค
ถ้าแบบที่เก่งอยู่ก็จะเป็นต้องกำก็ได้สบายๆก็ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นเก่งก็หยุดก็ให้จับอีกหน่อยเพราะมันมีโอกาสที่กระแทกกันนักครับ
อืม
แล้วผมสั่งพายคือเขาพายไปตั้งหน้านะฮะเนาะพายพร้อมๆกันตัวทุกคนเนี่ยพายพร้อมๆกันตัวไม่ใช่ว่าซ้ายพายขวาพายซ้ายพายขวาพายไป
เอียงมาแห้ง
ไอเสียงเราดังเสียงดัง
มันจะเหนื่อยหน่อยเนาะแล้วก็เวลาพายเนี่ย จุ่มไปหมดไม่พายเลย เนาะ
ไอ้หนึ่งก็หัวว่าอะไร
นะ
แป๊บกันไปวน
จุ่มหมดไปพายเลยจุ่มไปหมดแล้วก็ดึงปิ๊กอีสังเกตมือสองข้างเนี่ยมันจะอี้กัน
อ่า
มันจะอี้นะ อี้ผมได้นะ นั่นกดมะม่วงครับ